การมีเพศสัมพันธ์แบบถูไถภายนอกฝ่ายชายไม่ได้ใส่ถุงยางแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยใส่กางเกงใน
ค่ะ
ฝ่ายหญิงต้องทานยาคุมฉุกเฉินไหมคะและมีความเสี่ยงต่อเชื้อ HIV หรือเปล่า
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
มีเพศสัมพันธ์แบบถูไถภายนอกฝ่ายชายไม่ใส่ถุงแต่ฝ่ายหญิงก็ใส่กางเกงในด้วยแสดงว่าไม่ได้มีการสอดใส่ถูกต้องนะคะใช่ไหม
อืมถ้าไม่ได้มีการสอดใส่แล้วก็คือมี
อย่างนี้เนี่ย ค่ะ
protection ก็คือเป็น
อืม
กางเกงชั้นในอยู่ข้างนอกโอกาสที่จะติด
ค่ะ ค่ะ
HIV ก็เรียกได้ว่าน้อยมากอะค่ะยกเว้นว่ามีแผลถลอกนู่นนี่นั่นแบบดวงมันโชคร้ายมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าจริงๆถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่นะคะเพราะว่ามันไม่มีแม้แต่การสอดใส่เลยเรื่องโอกาสจะตั้งท้องที่จะทำให้ต้องแบบกินยาคุมฉุกเฉินก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เพราะว่าคือมันไม่ได้มี interaction ที่จะเข้าไปในสเปิร์มมันจะเข้าไปในช่องคลอดอะค่ะ
อาๆๆๆ ก็คือไม่ได้มีการสอดใส่
อืม
เนาะเราถูถ่ายกันภายนอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยอนาคตถ้ามีเพศสัมพันธ์กันแบบเต็มที่เต็มคอร์สเนี่ยยังไงก็ต้องป้องกันนะคะถุงยางอนามัยเนี่ยต้องพร้อมเลยเนาะ
อืม แต่ก็คือเกิดความเสี่ยงแล้วอะก็คือเกิดความเสี่ยงแล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งณวันนั้นตอนนั้นอาจจะเลือกวิธีนี้เพื่อที่จะได้
อา
protect ตัวเองทั้งคู่
ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าจะมีความเสี่ยงแบบนี้อีกเนี่ยก็ควรที่จะต้องพกถุงยางไว้นะคะ
อีก ค่ะอะครั้งนี้ก็สบายใจแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยต้องป้องกันเต็มที่นะคะ